ใครจะนอนมั่งเลยเดี๋ยวกลับพร้อมกัน
ถึงแล้ว
โอ้โหพอๆก็ที่นู่นเลยนะ
มุกไปไหนอ่ะ
พอๆก็ที่อะไรนะ เยี่ยมมากเลยอากาศโอ้โห เยี่ยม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 สุดยอดแล้วครับผม
เนี่ยอากาศจะเย็นอย่างเงี้ยทั้งปี
โอ้ มันอยู่ตรงอะไรเนี่ย
พี่แมนกลับพรุ่งนี้นะ
นั่นไง ได้พี่อะไม่มีปัญหาหรอก
เดี๋ยวข้างครับผมแล้วเดี๋ยวกลับพร้อมกัน
จริงนะเนี่ย
วิ่งแค่แปดสิบขอขากลับ
เดี๋ยวพี่กบก็โทรเวลางานแล้ว
ข้าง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 
เอาไหม
อะไรสองคันไปไหนอ่ะ
เอาเอาเอา สองเสียงแหละ
นู่นขึ้นไปข้างบนนู่นเนี่ย
เหรอ
พี่กุ๊กก็ขึ้นไปข้างบนเลย
เหรอ สองเสียงแหละพี่ก๊อฟว่าไงขออีกสักคืนนี่อากาศนี่
บนจะมีป้าย
ต้องการต้องการอย่าวางกันวางงี้เลย
เฮ้
อากาศนี่ให้ได้ได้ได้
ย
โอ้ยนอนนอนนี่หนึ่งคืนได้ต่ออายุอีกสิบปีเลย
ใช่ใช่อากาศ
ง่วงนอน
แน่นอนอยู่แล้วไง
จริงถ้าไม่ติดงานอ่ะเอาแล้ว
ถ้าไม่ไปทำงานนี่อายุคงไม่ถึงขนาดนั้นแน่
โถโถไปบอกว่าพอดีมันจะกลับไม่ได้ทางเส้นทางมันขาดอยู่
ไม่น่า
ขึ้นมาพอดี
ทำไมไม่พามาตั้งแต่วันแรกอะเฮีย
พา พาลงตรงโน้นอ่ะ
เอา เอา
<laughs>
นู่นเห็นไหม
เห็นทางปะ
ป๋ามาดูถนนเห็นเห็นถนนยังป๋า
เห็นแล้ว
เออนั่นแหละที่เรา
แต่ว่ามันจะไม่มีแดดไงผมเลยจะถ่ายแล้วมันมอง
มาแล้ว
เนี่ยที่เราจะไป
ไอ้ยะ อ่าเห็นแล้ว
เริ่มตั้งแต่ตรงนู้นโอ้
ถ่ายถ่ายไปถ่ายมาตัวเองกลิ่งลงไปหนุ่นพอดี
ว้าว ไหวไหมฮะ
ไหวครับ
มันโค้งแบบ
หมอกกำลังมา
ปิ้งงูเลยเนี่ยแบบอย่างเงี้ย
กงปิ้งงูเลย
มีประวัตินะตรงเนี้ย
เออ
ประวัติอะไรพี่
นะ
เห็นรถลงไหมเนี่ยกำลังขึ้นก็มีลงก็มีแล้วทางโอ้โหสุดยอด
รถ หล่นตลอด ทั้งปี
จริงว่า
ทางมันอย่างนี้ทางมัน
จริงจริง
ทางมันเป็นลูกทัวร์เงี้ยอันตราย
สุดยอด
กินข้าวที่นี่ไหม
เป็นที่นี่เลยแล้วก็กางเต็นท์ที่นี่ด้วย
ง่ายยังรอ
ร้านข้าวอยู่ข้างล่าง
พี่ครับ